มีหลายคนมาปรึกษาหมอย้งครับว่า กินแค่ 8 ชั่วโมง อดตั้ง 16 ชั่วโมง เริ่มก็หิวแล้ว ทนหิวไม่ไหว ทำยังไงดี หมอย้งแนะนำว่าให้เริ่มทำ IF ที่ 12/12 ก่อนดีกว่าครับ โดยกิน 12 ชั่วโมง และอด 12 ชั่วโมงก่อน หลังจากนั้นค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นในสัปดาห์ที่ 2 ที่ 3 ต่อไปนะครับ หมายความว่าถ้าเริ่มกินมื้อแรก 8 โมงเช้า กินมื้อสุดท้ายห้ามเกิน 2 ทุ่มครับ ถ้าใครกินมื้อแรก 10 โมงเช้า มื้อสุดท้ายก็ห้ามเกิน 4 ทุ่มครับ ง่ายไหมครับ ที่สำคัญคือช่วงเวลาที่อด 12 ชั่วโมงเนี่ย ห้ามกินอะไรเลย ยกเว้นน้ำเปล่า ชาหรือกาแฟ ถ้ากินจะต้องไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมเทียมนะครับ ต่อไปสัปดาห์ที่ 2 ให้ลดเวลากินลงเหลือ 10 ชั่วโมง และเพิ่มเวลาอดจาก 12 เป็น 14 ชั่วโมง หมายความว่าถ้าใครเริ่มกินมื้อแรกตอน 8 โมงเช้า เดิมให้กินเสร็จก่อน 2 ทุ่ม ให้ลดลงเริ่ม 8 โมงเช้าเหมือนเดิม แต่กินให้เสร็จก่อน 6 โมงเย็น และต่อไปสัปดาห์ที่ 3 ให้ลดเวลากินลงมาอีก เหลือ 8 ชั่วโมง หมายความว่าถ้าใครเริ่มกินมื้อแรกตอน 8 โมงเหมือนเดิมอีกแล้ว จะต้องกินให้เสร็จก่อน 4 โมงเย็น แต่ถ้าหิวตอนเย็นมากก็ให้ปรับเวลาได้ครับ เริ่มกินมื้อแรกตอน 10 โมงเช้าก็ได้ แล้วกินให้เสร็จก่อน 6 โมงเย็น อันนี้จะง่ายขึ้น สรุปเราเริ่มทำ IF แบบง่ายๆใหม่ ถ้าใครหิวทนไม่ไหวจริงๆ เริ่มสัปดาห์แรกให้กิน 12 ชั่วโมง อด 12 ชั่วโมง สัปดาห์ที่ 2 ให้กินเหลือ 10 ชั่วโมง อด 14 ชั่วโมง สัปดาห์ที่ 3 ให้กินลดเหลือ 8 ชั่วโมง อด 16 ชั่วโมง ก็เริ่มเข้าสูตรดั้งเดิมคือ 16/8 แล้วนะครับ ที่หมอย้งพูดมาทั้งหมดนี้คือการทำแบบที่ 1 คือลดชั่วโมงการกินลง 2 ชั่วโมง ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 2 และ 3 จาก 12 ชั่วโมงเหลือ 8 ชั่วโมง ส่วนแบบที่ 2 ให้สลับวันทำได้ครับ ก็คือจะต้องเริ่มทำจาก 3 วันต่ออาทิตย์ก่อน แต่ต้องใช้สูตร 16/8 เลยนะครับ ก็คือกินแค่ 8 ชั่วโมง อด 16 ชั่วโมง ในวันที่เราทำ 3 วันแรกของสัปดาห์ แต่เราไม่ต้องทำต่อเนื่องติดต่อกันในช่วงสัปดาห์แรก ส่วนสัปดาห์ที่ 2 ค่อยเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นไปจาก 3 วันเป็น 4 วัน 5 วัน 6 วัน 7 วันในสัปดาห์ที่ 3 แต่จากประสบการณ์ของหมอย้งเคยแนะนำมาแบบที่ 2 นี้ไม่ค่อยได้ผลครับ เริ่มจากแบบที่ 1 แบบนี้ดีกว่าครับ